ตั้งแต่ต้นปีจนถึงใกล้จะสิ้นปี เราทำอะไรดีๆที่เรียกว่าสุขหนอสุขหนอไหม บุญกุศลที่ทำแล้วมีความสุขหรือไม่ สวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งภาวนาปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขหรือไม่ สุขหนอสุขหนอเกิดหรือยังแห่งสมมุติ แต่วิมุตติตัวเหนือสุขหนอสุขหนอตัวนั้นทราบแห่งจิตของตัวเองไม่สงสัย เราไม่สงสัยสิ่งนั้น แต่เราใช้สมมุติคำว่าสุขหนอสุขหนอในภาคปฏิบัติต้องปฏิบัติ แล้วให้จิตมันมีความสุขบั้นปลายสุดท้าย มันเห็นทุกข์ของมันนี่แหละพอเห็นทุกข์แล้วมันก็ทิ้งทุกข์ทิ้งทุกข์จึงเป็นสุขหนอสุขหนอสุขข้างวัฏฏะสุขข้างวัฏฏะขึ้นมา นี่ต้องทำให้มันถึง ไม่ถึงเราก็ไม่รู้เราก็ไม่ทราบ เราก็ไม่เห็น เลยจะบอกว่าบวชแล้วสบาย ยังไม่เห็น เพราะบวชต้องทุกข์ ต้องเห็นกองทุกข์ของมันนะลูกนะ ทุกข์ทุกข์ทุกข์ตัวเนี้ย ทุกข์เพราะอะไรอ่ะทุกข์เพราะตัวนี้ตัวอะไรเป็นตัวส่งผลให้ความทุกข์มันเกิดอ้าวตอนนี้ หาละ สติกำลังปัญญาหมุนตามละมันทุกข์ที่ไหน รวมไปรวมมามันก็ทุกข์ที่ใจนั่นแหละ มันไม่ได้ทุกข์ที่อื่นมันทุกข์ที่ใจโดยถ่ายเดียว มันไม่ได้ทุกข์ที่อื่นนี่ บกมาบกมาบกมามันก็ทุกข์ที่ใจใจเป็นมหาเหตุทั้งสุขและทุกข์นั่นลงตรงนั้น เมื่อประหัตประหาร มันได้แล้ว ลูกจึงจะทราบว่าสุขขังวัตตะสุขขังวัตตะสุขหนอสุขหนอเป็นยังไง ถ้าประหัตประหารมันไม่ได้ เปรตผีในหัวใจเพิ่มพูนพอกพูน ลูกก็ไม่เห็นสิ่งนี้ คือไม่เห็นคำว่าสุขหนอสุขหนอเนี่ย แม้จะได้ยินได้ฟังทางโลกเขาว่าบวชแล้วมีความสุขแต่ลูกก็ยังไม่เห็น มันมีแต่ความทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นพิจารณาทุกข์ก็ไม่เป็นอีก ก็เลยเกิดหงุดหงิดงุนง่านสึกขาลาเพศไป หรือผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติไปสักพักเกิดความหงุดหงิดงุนง่านเบื่อหน่ายก็ออกจากวัดป่ารามนั้นหนีไปอยู่บ้าน อยู่กับลูกอยู่กับหลานต่อไปต่อไปจนถึงบั้นปลายสุดท้ายสิ้นลม ไปไหนล่ะ สุคติหรือทุคติ บุญเข้าช่วยได้ทันไหม ถ้าบุญเข้าช่วยทันในการระลึกถึงบุญของพวกเราก็เข้าสู่สุคติ ถ้าระลึกถึงบุญไม่ได้บาปอกุศลก็เข้าครอบงำก็เข้าสู่ทุกขติ เพราะสุคติและทุคติ มันเหมือนกับ หน้ามือกับหลังมือ มันเหมือนทางคู่ขนาน พอเดินไปก็เดินไปด้วยกันนั่นแหละ จะข้ามไปทางไหนทางไหนล่ะ ข้ามไปทางดีหรือข้ามไปทางชั่ว ข้ามไปทางสุขหรือข้ามไปทางทุกข์ก็แล้วแต่พวกเรา นั่นขึ้นอยู่ที่ความปรารถนา ความตั้งใจแน่วจะขนาดไหนถ้ามันตั้งใจยังไม่แน่วยังไม่ฝังลึกด้วยสัจจะตัวนั้นลูกก็ไม่สามารถเห็นความสุข ในการเข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชาแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อโค่นอวิชชาได้แล้ว ลูกไม่เห็นเลยอ่ะ จะบอกว่าสุขขังวัตตะสุขหนอสุขหนอหรือปรมังสุขขังตามตำราเท่านั้นลูกจะไม่เห็น ลูกจะเห็นแต่ความทุกข์ทรมานที่มันฝังลึกในหัวใจของลูก แต่ถ้าใครเพียรพยายาม ทำลายเปรตผีในหัวใจได้โดยมีสัจจะบารมีเป็นตัวนำหน้า ลูกก็จะสามารถ สุขขังวัตตะสุขขังวัตตะคือเห็นไง เห็นใจที่เป็นสุขขังวัตตะสุขขังวัตตะในปัจจุบัน ทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้ลูกก็พบกับความสุขถ้าลูกทำไม่ได้ลูกก็จะพบกับความทุกข์ตลอดไปตลอดไปก็พบกับชาติต่อไปนั่นฟังแล้วก็พิจารณาแต่ตองนำไปปฏิบัติลูกก็จะทรงมรรคทรงผลจิตใจก็จะสว่างไสวสุขขังวัตตะสุขขังวัตตะก็จะเกิดในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ